คลิปนี้นะครับเพื่อนๆช่างวิทย์ เลิงนกทาพามาดู bell กระดิ่ง bell กระดิ่งกระดิ่งออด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  เออตอนนี้เขาทำมาเป็นปลั๊กเสียบแบบนี้มีสายมาควบคุม control นะครับแบบนี้นะครับ คือป้อนไฟเข้ามาแล้วปุ๊บมันก็ถึงจะทำงานได้ มาดูข้างในกันเนาะว่า bell กระดิ่งตัวนี้มันมีอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีสายควบคุมมีสายปลั๊กไฟนะครับนี่ก็คงจะไม่ได้ใช้นานแล้วล่ะนะครับเห็นฝุ่นอะไรเยอะแยะเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันมาดูว่าข้างในนี่เขามีอะไรกันนะครับนี่มีมีอย่างนี้แหละเอาไปห้อยห้อยไว้นี่ห้อยไว้แบบนี้มีสายควบคุมมานะครับป้อนไฟเข้ามาปุ๊บ เอ่อ เสียบปลั๊กไฟป้อนไฟเข้ามาเปิดสวิตช์มันก็จะร้องนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าการทำงานของกระดิ่งแบบนี้มันเป็นยังไงกันนะครับ เอามาแกะดูเล่นหรือดูกันนะครับเพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็นนะบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแต่หลายๆคนเคยเห็นแล้วก็ผ่านไปได้เลยนะครับตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นกระดิ่ง เอ่อห้าสิบหกสิบเฮิร์ตซ์อะไรของเขาเนี่ยครับเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี นี่เนาะนะครับเสียบปลั๊กไฟแล้วดังเลยนะทำเป็นสวิตช์มากดแล้วดังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวนี้พิเศษหน่อยคือเขาติดตั้งอุปกรณ์ที่มันเป็น อุปกรณ์ เปิดสวิตช์เข้ามาควบคุมจากแรงดันไฟภายนอกได้ด้วยนะครับ โอ้ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับแกะรื้อออกมาเป็นแบบนี้เลย เป็น เป็นอันนี้เนาะนี่นี่นี่มีเหล็กๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อต่อเข้าไปอีกอืมไปดูข้างในกันจะชัดเลยเนาะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ การรื้อไม่ใช่อะไรที่มันจะต้องยุ่งยากนะ อ่าหมุนน็อตออกมาเลย ไม่จำเป็นต้องมีผู้ช่วยก็ได้นะครับไอการรื้อเนี่ยผมหมุนน็อตออกมาในงาน Electronics ไม่จำเป็นต้องมีผู้ช่วยก็ได้นะครับทำคนเดียวได้เลยนะ ไอ้ที่ต้องการมีผู้ช่วยก็คงจะเป็นงานชิ้นใหญ่กว่า ตัวนี้ถึงจะมีผู้ช่วย ถ้าไม่เช่นนั้นผู้ช่วยก็เอาไว้เป็นผู้ช่วยทำงานนะครับไม่ใช่ผู้ช่วยรื้อนะฮะจับใบอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันเบาๆอยู่แล้ว ไม่ได้หนักอะไรนะครับ <laughs> อย่างนั้นเลยไม่จำเป็นต้องมีผู้ช่วยมันสามารถปฏิบัติงานได้ด้วยตนเองได้ได้เลยนะครับตัวนี้มันก็เลยเหมาะสำหรับศิลปินเดี่ยวนะครับ มีอย่างนี้นะข้างในนะครับ เดี๋ยวดูกันไปก่อนนะดูข้างในกันด้วยนะครับมันเป็นอะไรเป็นยังไงนะ การทำงานมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะ อ่านี่ไง โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย โอ้โหเนี่ย เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปัดฝุ่นก่อนปัดฝุ่นก่อนนะครับ อันนี้รื้อดูนะเพื่อนรื้อให้เพื่อนดูเป็นอย่างนี้เนาะ ดูอีกไหมดูดูไปอีกเนาะดูเข้าไปอีกครับ นี่โอ้โหตัวนี้เอาไปก่อนโครงสร้างโครงสร้างของเขาโครงสร้างทางกายภาพไปก่อนนะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับโอ้มีไดโอดด้วยเห็นไหมมีไดโอดนะครับมีไดโอดด้วย สุดยอดมาก โอ้โหนี่เป็นแบบนี้คอย อืมอยู่ข้างในนี้จะเป็นจะเป็นลวดทองแดงนะอยู่ในนี้เนาะพันพันอยู่บนแกนเนี่ยนะ สุดยอดมากทำไมมันสุดยอดอย่างนี้ล่ะเนี่ยฮะ โอ้โหนะครับ ดูต่อไปไหมข้างในนี้มีอะไรมองดูเป็นเหมือนมีรีเลย์นะโอเคนะครับ แกะดูแกะดู วันนี้ไม่ต้องทำอะไรละแกะดูอย่างเดียวแล้วมันเนี้ย หมุนน็อตออกมา กระดิ่งนะครับวันนี้ ช่างวิทย์เรื่องทาแกะดูกระดิ่ง ข้างในกระดิ่งเป็นอย่างนั้นชุดควบคุมเป็นยังไงมาดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำอะไรต่อไป <laughs> โอ้โหข้างในเป็นแบบนี้นะนะครับข้างในเป็นแบบนี้มีรีเลย์ด้วยนะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมอ่านะครับนี่เขาเรียกว่ารีเลย์นะตัวนี้รีเลย์มีมากมายหลายแบบหลายรูปแบบหลายอย่างเลยนี่เขาเลือกใช้ตัวแบนๆแบบนี้เพื่อที่จะให้มันปิดฝาแล้วดูแบนๆดูดีสนิมก็ขึ้นแล้วด้วยนะครับเนี่ยมันก็เลยมีสายควบคุมมานะครับสายควบคุมจากอุปกรณ์ชิ้นอื่นเข้ามาปุ๊บควบคุมควบคุมแล้วปุ๊บรีเลย์ตัวนี้ก็จะดูดนะเดี๋ยวลองดูนะรีเลย์ตัวนี้เป็นสิบสองโวลต์นะครับเดี๋ยวผมป้อนไฟสิบสองโวลต์เข้ามาตรงนี้รีเลย์เขาทำงานได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่เสียบปลั๊กนะครับผมจะดูว่ารีเลย์เขาทำงานไหมนะครับดูนะ บวกน่าจะอยู่ข้างในตรงกลาง เห็นไหมครับ รีเลย์จะดูดได้ด้วยดูดตุ๊บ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 เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวซูมดูหน่อยนึงนะ ดูดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆน่าสัมผัสนะครับ เห็นไหมครับเวลาเวลาเรากดกระดิ่งนะถ้าเอาเราเอามือไปกดนะครับถ้าเราทำเป็นสวิตช์แล้วเรากดมันก็จะกดเหมือนตัวนี้มันทำงานนะครับ นะโอเคนะ เราก็รู้แล้วว่ารีเลย์มันทำงานแบบนี้นะครับ โอ้ดูแล้ว โอ้สุดยอดจริงๆเดี๋ยวทีนี้มาดูหลักการทำงานของไอ้มาดูการทำงานของไอ้กระดิ่งตัวนี้กระดิ่งตัวนี้นะ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยนะนะครับโดยมีสปริงก็จะอยู่ข้างในสปริงอยู่ข้างในเนี้ยนะครับ ตัวนี้มันด้านไหนวะด้านด้านนี้นะครับเอามาเคาะกระดิ่งด้านนี้จะเป็นแบบนี้นะครับจะดูดตู้แบบนี้นะครับนะดูดแบบนี้นะครับ อืมเวลาปล่อยไฟเข้ามันจะดูดแบบนี้นะ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวทีนี้มันจะกระเด็นนะ นะครับผมจะเสียบปลั๊กไฟนะครับแล้วผมจะป้อนไฟเข้าทางนี้เพื่อเป็นการเปิดรีเลย์ให้ไฟมาเลี้ยงในส่วนของ เจ้าขดลวดนี้ครับ ผมคิดว่ามันจะกระเด็นนะทีนี้มันจะกระเด็นปิ้วไปนู่นนะ มันจะกระเด็นไหมดูนะครับเพื่อนๆ หาเห็นมั้ยมันเด่นใส่ตาเจ้าของมันเห็นแบบนี้อ่ะดู ป้อนไฟเข้ามันดูดูดูตรงนี้หน่อย <laughs> โดดดงโดดว่ะโอ้ยโดดดงโดดได้เอ้ย <laughs> ดูนะครับโดดดงเลย <laughs> ประมาณนี้แหละนะครับ <laughs> พอมันกระโดดออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาชนกับตัวเนี้ยอืมมาชนกับ กับเจ้าเนี่ย ทำให้เกิดเป็นเสียงแบบนี้เกิดขึ้น <laughs> โอ้โหมันทำงานได้อย่างไรเดี๋ยวมาเขียนอะไรสักเล็กน้อยให้เพื่อนๆดูกันสักหน่อยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ทีนี้มาดูมาดูการทำงานดูกระดานขาวของผมเนี่ย สุดยอดแห่งนวัตกรรม ทีนี้หลักการของไอ้เจ้าตัวนี้นะตัวนี้นะครับ ตัวตัวนี้นะครับ มันจะเป็นขดลวดนะครับขดลวด ขดลวดนะครับซึ่งพันบนแกน ตัวนี้พันบนแกนพลาสติกนะครับพันบนแกนพลาสติกแล้วมีเหล็กขอบด้านล่างด้านข้างนะครับนะ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับเหล็กตัวนี้จะอยู่ข้างในเนี่ยฮะจะอยู่ข้างในนี้นะ นะครับ แล้วทีนี้เวลาปล่อยไฟเข้าไปตรงนี้สองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยมันจะดูดนะครับมันจะดูดนะ ดูดหรือมันจะผลักแล้วแต่นะครับดูดแล้วมันจะผลักก็แล้วแต่นะนะครับทีนี้พอมันจะดูดแล้วมันจะผลักก็แล้วแต่แล้วแต่กำลังแรงดันไฟที่เราป้อนเข้ามา ถ้าเราป้อนบวกเข้ามาทางนี้นะครับ ป้อนบวกหรือว่าลบเข้ามาด้านนี้นะครับ สมมุติว่ามันผลักนะครับถ้าเราสลับขั้วมันก็จะเป็นลบบวกก็จะผลักก็จะดูดเข้ามาอย่างเงี้ยฮะ ทีนี้ ในส่วนนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นไดโอดตัวนี้นะครับเขาใส่ไว้นะครับไดโอดตัวนี้สมมุติว่าใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็ป้อนเข้ามา ซึ่งป้อนสัญญาณ เอ ซี นะครับ ป้อนสัญญาณ เอ ซี โอ้ยทำไมมันไม่สวย เอาใหม่เนาะ ป้อนสัญญาณ เอ ซี เข้ามานะครับ ซีกบวกเนี่ยครับ ตัวนี้คือซีกบวกตัวนี้คือซีกลบของไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ มันก็จะทำให้ขดลวดตัวนี้มีแรงดันไฟบวกเป็นช่วงๆสมมุติว่าดูดเข้ามาก็จะดูดเป็นช่วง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 ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับดูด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 แล้วทีนี้เขาจะมีสปริงมาดันตัวนี้ ช่วงที่ดูด และช่วงที่ไม่มีแรงดันไฟมันก็จะดันดันออกไปดูดดันดูดดันอยู่เงี้ยครับเพราะว่าเขาใช้ในส่วนของสปริงเข้ามาร่วมด้วยนะครับในส่วนนี้คือเป็นคุณสมบัติของใช้คุณสมบัติของไดโอดเพื่อที่จะมาตัดเอายอดไฟช่วงบวกเนี่ยมาป้อนให้กับขดลวดช่วงลบก็จะไม่ผ่านไดโอดมันก็จะไม่มีแรงดันไฟมันก็จะหายไปมันก็จะดูดอยู่เงี้ย อย่างนี้นะครับ ไม่งั้นล่ะ แค่นั้นเองนะครับนี่ขดลวดตัวนี้นะ แล้วก็ไดโอดตัวนี้นะครับถ้าไม่มีไดโอดไม่ได้นะครับไม่ทำงานมันจะไม่ดูดมันมันก็จะมั่วไปหมดเลยไอ้ไอ้เหล็กตัวนี้ก็จะอยู่อย่างเงี้ยมันมันไม่เข้าออกแบบนี้นะมันบ่เดาอะไรไปมันก็อย่างเงี้ยถ้าถ้าไดโอดตัวนี้เสียมันก็ ถ้าขดลวดขาดเงียบเลยนะครับตอกแตกตอกแตกตอกแตกตอก มีแค่นี้ นะครับในส่วนนี้ที่เขาทำมานะครับ นี่เนาะนะครับ พอมันมีไฟมาป้อนปุ๊บมันก็ดูดอย่างเงี้ยนะดูดอย่างเงี้ยไงดูดดูดดูดเขาต้องการให้ดูดนะครับดูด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  พอดูดแล้วปุ๊บพอมันไม่มีไฟแล้วปุ๊บมันก็ดันปึ้งปึ้งปึ้ง เสียซ้ำโว้ยทีนี้เพื่อนก็คงจะเข้าใจบ้างในส่วนของหลักการนะครับเพื่อนๆมีแค่นี้ฮะต้องการไฟเข้ามาเพื่อให้ตัวนี้ดูด ที่มันดันออกไปก็เพราะว่ามันมีสปริงดัน ไฟมันหายแล้วมันก็ หลุดออกไป มีแค่นั้นเองเดี๋ยวผมประกอบเข้าไปก่อนมาแกะดูเล่นนะให้เพื่อนดูว่ามีรีเลย์มี ขดลวดแบบนี้ลวดตัวนี้เส้นเล็กมากนะครับเส้นเล็กจิ๋วเลยนะครับพันอยู่เนี่ยให้มันรับแรงดันไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นในส่วนของไฟสิบสองโวลต์เส้นมันจะอ้วนขึ้นโตขึ้น เอ่อหลักการก็คือเหมือนกับพวกโซลินอยด์พวกอะไรในรถยนต์นะครับอุปกรณ์รถยนต์อะไรต่างๆปั๊มติ๊กอะไรพวกนั้นมันลวดมันจะเส้นใหญ่กว่านี้เพราะว่าเขารับแรงดันสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์แต่ตัวนี้สองร้อยยี่สิบใช้เส้นเล็กเลยนะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับเยอะแยะมากมาย อุปกรณ์นะครับก็ทำความสะอาดปัดฝุ่นอะไรก็ทำความสะอาดไปบ้างแล้วทีนี้ก็ไอไอในรูนี้ก็มันฉีดน้ำมันอะไรพวกนี้เข้าไปได้ด้วยนะครับป้องกันที่มันจะเกิดสนิมต่อไปอะไรพวกนี้นะ ก็ล้างได้อะไรได้นะครับ ปัดฝุ่นออกหน่อยนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมก็จะประกอบนะครับประกอบเข้าไปแล้วก็จะทำการลองเครื่องอีกทีนึงอะไรพวกนี้นะ เนี่ย คักไหลประกอบก่อนเดี๋ยวลองกันอีกว่ามันจะดังแรงดังดีแค่ไหนยังไงนะครับนี่ก็ปัดฝุ่นออกโอ้ยดูสวยงามเลย ไม่มีฝุ่นละ <laughs> คักไหล เนี่ยครับเพื่อนๆครับผมก็ประกอบเข้ามาก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นกระดิ่งที่สวยงามนะครับเป็นออดเนาะ เห็นไหมครับ เนี่ยเสียงก้องในหูนะครับและทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆย้อนยุคไป ย้อนยุคไปตอนอนุบาล ขี้ไก่โปเราก็จะได้ยินเสียงนี้ ออดครั้งที่หนึ่งให้เตรียมพร้อม ออดครั้งที่สอง พักเที่ยงพักกลางวันได้ นะครับอันนี้ก็คือย้อนยุคไปอนุบาลขี้ไก่โปเลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นอนุบาลหมีน้อย เลื่อนชั้นขึ้นมาก็เป็นปหนึ่งขี้หมูไหล แล้วก็เราก็จะได้เรียน เรียนไป หมดคาบเวลาก็มีกระดิ่งไปปวชปวสอะไรมีหมดแล้วครับไอเสียงกระดิ่งแม้แม้กระทั่งออกจากสถานศึกษาแล้วไปทำงานก็ยังมีเสียงกระดิ่งเลย เย้ได้พักแล้ว เลิกกะแล้วกลับบ้านชีวิตวนเวียนหมุนเวียนหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มเรียนอนุบาลขี้ไก่โปอนุบาลหมีน้อยปหนึ่งขี้หมูไหลจนถึงการทำงานก็ยังได้ยินเสียงกระดิ่งอยู่แบบนี้ เฮ้ย ไปพี่น้องจบแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปความรู้เล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นไปแต่ละน้อยละน้อยละอย่างละอย่างเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมเพิ่มเติมขึ้นไปแล้วเพื่อนก็จะได้เห็นแล้วก็จะได้ซ่อมได้นะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ